สวัสดีครับสวัสดี singkhon channel ครับ มื้อนี้พาไปอัปเดตเรื่องสวนไผ่ครับสวนไผ่ในรอบปีที่ผ่านมา ฝนมาหน่อไม้ขึ้นพี่น้อง ก็ พาชมครับมันมี ไผ่ ตรงแล้งเพราะว่าปีที่แล้วเรา บ่ได้ดูแลปานใดพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ขึ้นแล้วก็มีบงหวานครับบงหวานนี่ออกหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดก็สิ เก็บครับ เก็บผลผลิตบางส่วน นำไปประกอบอาหารพี่น้องเอ้ย เอาสิพา เบิ่งจักหน่อยครับ ก็ในส่วนของตรงเริ่มแล้งก็เริ่มออกหน่อพี่น้องฝนมา สองสาม มื้อแล้วแล้วก็ มีหน่อโผล่ขึ้นมาจากดินแล้ว อีกประมาณบ่เกินสัปดาห์ครับก็คงจะได้ตัดอีกนะครับ ปีนี้ฝนมาหลา ฝนบ่ค่อยตกพี่น้องเอ้ย ก็ พอมีผลผลผลิตให้เก็บอยู่ครับ ก็ใครสนใจก็จั่งใดก็ทักมาได้ครับพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม หก หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง singkhon channel ครับ ก็เป็นบรรยากาศครับสวนไผ่กิมซุงขวัญข้าวขวัญเมืองนะครับ มีอยู่ประมาณ ไร่กว่าๆครับ ก็เอาไว้กินแน่ครับเอาไว้แจก พี่น้องป้องปายแถวบ้านแน่ ถ้าเหลือก็สิได้ขายพี่น้องใครสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเป็นกันเองครับ เจ้าของปลูกเองครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวสิพาไปตัดหน่อไม้บัดนี้ เป็นหน่อไม้บงหวานพี่น้องกินดิบก็ได้กินสุกก็ดีครับหวาน กินสดๆเลยก็ได้ครับ จะเป็นยำ ส้มตำได้เบิดเลยพี่น้องกินกับป่นกับแจ่ว ในส่วนตัวผมมักบงหวานนี่แหละครับ บ่ต้องต้มครับกินได้เลยครับกินสดๆมื้อนี้เดี๋ยวสิ ตัดเอาไปแกงครับ ถ้าเหลือก็สิไปแจกไอ้น้องครับ ออกหลายกระดอกครับมื้อนี้ ตัดเลยแหละครับเอาไปเบิ่ง มันสิมีวิธีการตัดเด้อพี่น้องการตัดหน่อไม้นี่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนล่วงหน้านี่นะครับเพราะว่า ถ้าตัดหน่อหนึ่งมันจะได้สองหน่อตัดสองหน่อจะได้สี่หน่อครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าสิ อ่าแบ่งปันคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ตัดหน่อไม้ก่อนครับ พอตัดหน่อไม้เสร็จพี่น้องมาเบิ่งผลงาน ก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม โลครับมื้อนี้ เป็นหน่อไม้บงหวานแล้วก็ มีกิมซุงประมาณ สามสี่ หน่อครับ ก็สิมา ซ่อมมันออกครับซ่อมเปลือกซ่อมกาบมันออกก่อนสิเอาไป แกงครับพี่น้องเอาไป ท้ายคลิปแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ เบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อติดตาม singkhon channel นะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ